Relax.
Ma.
Settle down. I got this.
มาเลย
And I'm not leaving.
ขอให้เรามีสติในการเล่นฮาราจูกุรูมาเล่นเกมปลูกผักกับผมดีกว่าใช่หรอเกมปลูกผักเกมอะไรอะไอ้เหี้ยคนมีพรสวรรค์เกมนี้ให้กูไปเล่นเกมปลูกผักมันมันก็เสียของนะเว้ยเดนเดนเดน
Get out of here.
Viper low Viper low อุ้ยใครดิ้ง
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยทว่าโลแมนโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ย Viper ดิงคาถาไฟ
ไอ้นัดได้ Viper อ้าวไม่ตาย
ใช่เหรอ โอ้
Put down.
เหี้ยมึงมาดิ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยแมนไอ้เหี้ยมันโลมันโลเขวยมันข่มยังไหวบีดอ่ะไอ้เหี้ยยิงโคตรเร็วเลยโกงไปควรมาบี
อ้อมไก่ไปอยู่บนหอทำไมวะ
เรื่องข้างบนข้างบนเราไม่ค่อยคนไป
บีมายาฮู free kill free kill ไอ้ก็ได้ free kill kill them all เอางี้ดีกว่าตัวกูอะ
โอ้โหเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
Spike down B.
โอ้โหมันได้แค่นี้ มันวางแล้วสวย
One enemy remaining.
สองตัววาง
สวยสวยอยู่ในซ้ายหมดเลยในซ้ายหมดเลยอ่าไปกูเป็นไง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 แค่นั้นแหละพรสวรรค์นะอันเนี้ยอันนี้เรียกว่าการอ่านเกมแบบพรสวรรค์
Be back in it now.
ไม่มาแล้วกลับ
น่าจะไปเอแล้ว
ปลาปลาหนอนมึงดิหนอนมึงอะหนอนน้อยอะ
ฮะมันมันควักไอ้จ้อนออก
Let's go
ควักไอ้จ้อนออกมาปาเลยนะ
ใช่
ไอ้จ้อนมันอะ
ใช่เอาออกมาเลยเดโดเลย
ไม่โดดเลยดิของเฮียแมนไม่โดดเลยดิประเด็นอะนกเขาไม่ขันด้วยดิโอ้โหมันมาบีจริงไอ้เฮียโดโดดีโดดีโดงไอ้เฮียกูตายเลยมาไหมมาไหมมาแล้วแล้วกูไปเลยแล้วกูไปเลยมาไม่มาไม่รู้
ไปแล้วเฮียแป๊บเดียว
ไม่ได้ยิงเลย
มาใหม่เลยแล้วกัน
ไม่ได้ยิงเลยเอามาดิ
โอเค
กูยังไม่ทันกูยังไม่ทันอ่านไปเลยไอ้เหี้ยกระหม่อมเลยอ่ะกระหม่อมกูเลยอ่ะ
Spike planted.
ไอ้สัสไม่กระหม่อมโอ้โหมันให้กระหม่อมกูเลยอะน้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกลางสวยพีระมิดเจฟเจฟหนึ่งแล้วก็
ไอ้เหี้ยร้อยยี่สิบเพราะว่าร้อยยี่สิบกูทำอะไรอ่ะ
ระวังหอ
ระวัง
จะตายมีอีกมีอีกคนนะกำลังเข้ามาวางแล้ว
มิดมีหนึ่งนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพิษเด้งเหี้ยอะไร Double door double door
มีหนึ่งนะ
กูไปเล่น Phantom ดีกว่าวะ Vandal มันโง่มากเลยว่ะปืน
เฮ้ยฮอมา
Vandal มันเป็นปืนที่โง่ที่สุดในโลกเลยเหรอวะ
สแปมทะลุสโมก
เว้ย
Come on, let's go.
Spike down mid.
ฮะ
ตัวปลอมตัวปลอมไม่เป็นไรหรอก
Flash.
One enemy remaining.
ฮะยิงได้ไงวะ เหี้ย
Watch your eyes.
โอ้ยโดดด้วยเทซีทีซีทีซีทีไม่มีใครออกมาช่วย
เอาดิมาดิมาดิมาดิ โอ้ยโอ้โหสี่สิบสี่สิบ Vandal มันโหดไปเออไอ้ที่นั่นกระโดดเป็นกบเลยสัตว์ ใครดูวะ โอ้ยอ่า
ไม่มีใครดูทางนั้นไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
อ่าบุญบัมดิ
สุดท้าย
ยืนเป็นควายเลยกูให้แค่นั้นยิง
บุญบัมดิบุญบัมดิ
Reloading.
ไอ้แมนเรื่องมึงจะหมดแล้วจะหมดตัวแล้วไอ้แมน <laughs> ตายเลย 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 ไม่ไม่ ไอ้แมน ไอ้แมน ไอ้แมนเลือดจะหมดตัวแล้วกูเป็นห่วง มันนะ
Last round in the half.
ใช่แมนตายทำไงอ่ะ
Or it's gone.
เฮ้ย ไอ้บอกเอา Sheriff เมกะพา
Nowhere to run!
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยผมรอมุดผมรอมุด
เอา
Embarrassing.
วิชาในจาปลาไฟเรียบร้อยกูโดนอีก เออแล้วมันก็แล้วมัน ulti ulti กดฟิกเซกไหนมันไว้เฮียเด้งมาข้างหน้ากูโดน ulti แล้วเด้งไปข้างหน้า
One enemy remaining.
มึงมึง มึงอธิบายหลักการนี้ให้กูฟังทีดิคืออะไรอะ หรือว่าเวรกรรมวะเอาไอ้แมน elbow มั้งตัวว่าอยู่ elbow มั้ง อยู่ elbow กูฆ่าไอ้แมนกูฆ่าไอ้แมนอีกแล้ว ตัวว่าอยู่ elbow
Switching sides.
ไอ้เหี้ยกูฆ่าไอ้แมนอีกแล้วอะ อะไรแมนไม่ไม่เจ๋งใสเลย อะไรเหี้ยแมนไม่เจ๋งใสเลยอะตัวว่าอยู่ elbow มั้งไอ้เหี้ยหมก
เจ็ดเพื่อนจ้ะ
กูแฟดกูแฟดเดี๋ยวกูแฟดแล้วออกเลยกูแฟดแล้วออกเลย
โอ้สมองหมด
Watch your eyes.
กลางวอ
ออกเลยออกเลยออกเลย
เต็มหน้าเพื่อนหมดเลย
บอดบอดเลยบอดเลย อ่ะเฮียดูรีเฟกเฮ้ยสะพานสะพานข้ามแม่น้ำสองแควสะพานข้ามแม่น้ำสองแควตัวนึง มันมาบันไดแล้วมาบันไดแล้ว
Spotted scouts down.
หลังมีแฟงแฟงแฟง
ช่วยช่วยกูยิงหน่อย
One enemy remaining.
เวงเวง
Flawless.
มาดิสัตว์ดู reflex ไอ้ที่ไปดู reflex กูช็อตนี้ใน stream โคตรโหด โหดไปหรือเปล่า
They demand a fight.
อ่ะดูดิ ไอ้เฮียดูดิ
เฮ้ยเกินนัดเดียวอ่ะ
แค่นั้นแหละดูว่าเราสู้อ่ะ
จริงหรือเปล่า
นี่มันวอลมันฮอ
แค่ดูว่าว่าเราสู้เขาเล่นกันยังไงอะน้องแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมีคนดัน
เลโบเหรอ ตายแล้วมั้ง
ใช่
เออแล้วไอ้ควยนั่นมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย มันมา โอ้ยแล้วกูก็มัวมัวดูกลางไม่ได้สนใจดีทีกูตายอีก เออแล้วคือทำอีก
เอ้า ผมกลางใครไม่ดูเฮียอะไรเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยแมนก็
อุตส่าห์เข้ามา set smoke ให้อย่างส้นตีนเลย
ไอ้ไอ้เหี้ยแมนไอ้เหี้ยแมนก็รู้ว่ากูตายตรงนั้นนะเว้ยประเด็นอะ
Last player standing.
เออ เออ เออเออ
No chance.
เฮีย
ไอ้เหี้ยโคตร
วางปิดวางปิดวางปิดยิงไม่ได้วางปิด
โคตรอุ้ย นายผ่านมันอะไอ้เหี้ยนายผ่านมันอะไอ้เหี้ยแมนมันยิงมึงจาก back site แท้ๆไอ้เหี้ยก็หันหลังให้มันเลยเนาะกูงงว่ะ อุ้ย ปัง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  หลบสแกนแบบดิจิตอล หลบเหี้ยอะไรเนี่ยโดนเต็มเต็มเลยสัตว์แค่นั้นแหละ
ออฟก็ตายอีกแค่นั้นอะ
โอ้โหยัดแม่
ไอ้เหี้ย
You will not kill my ally.
ขอฮิว
มันมาโชว์ออฟบนฮอบนฮอ
ขอฮิวหน่อยไปไปไปนู่นเลยไปนู่นเลย
เจ็ดออฟนะทุกคนเจ็ดออฟ
ตอนล่าสุด
เพราะว่าอยู่ไหนวะ
โมโนมิดล่าสุดน่าไปซีทีแล้วฮาร์บอตัวว่าฮาร์บอ
เดี๋ยวรอ
อ่าไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่เล่นเล่นหนังอินเดีย
ไอ้ที่อะไรซ่อนแอบเหรอ
หมดแล้ว
เจ็ดน่าจะไปซีทีแล้วออฟอะ
One enemy remaining.
มองอะไรอยู่น้องมองอะไรอยู่น้องมูอะไรอยู่น้อง
สวยระวังฮาร์บอลกับซีที
อ่า
อามุซาลีตื้อตื้อตื้อ
นี่เจมมึงรู้อีกแค่นี้
เรียบร้อย
เฮ้ยเจ็ดมันไม่เล่นแล้วว่ะออฟอะ
หัวใจหัวใจกูขาดเลยเอางี้ดีกว่า
เช็คซ้ายเช็คซ้ายเช็คซ้ายโอ้โหเต็มตา
เต็มตามันเต็มตามัน
มาวาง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 โอ้ยแล้ว
คาถาไฟ
stun สตรง stun ใครโอ้ยหลบไปได้โอ้ยโดน stun โอ้ยหลบไปได้
โอ้ยกูโดนกูโดนโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรไม่รู้ ไอ้ไอ้ตาแล้วมึงออกไปทำไม ไอ้ตามึงออกไปทำไมอ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้ไอ้ไอ้
โอ้ไม่ก็มันมานี่ได้ไงไอ้เหี้ย
อ๋อยังไม่ทิ้งไอ้สัตว์
แข็งจริง มันดันบีออกไปอะ
ลูกซองแน่เลยเฮีย
ไม่ใช่นะ
ไม่รู้ของวะ
อะไรนะ ใช่หรอลูกซองทำไมลูกซองทำไมยิงปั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 งเลยอ่ะ
ไม่ใช่นะ
อันนี้ใช่ลูกซองหรอ มึงยิงมัน ดิไอโอมเอาไอโอมไม่ยิงอ่ะไอโอมปล่อยไก่ไอโอมปล่อยไก่ไอโอมปล่อยอุ้ยเอาละเอาละไอที่โอมไม่ยอมยิงไอแมน
double door เอ้าแล้วไอโอม อะไรวะน่า เฮียดูมันเดินเข้า double door ไปเฉย
เออโอ้โห
Biometric.
ไอเฮียโอมเลี้ยงงูไอเฮียโอมเลี้ยงงูพีทเฮ้ย
งูกูแหลกไอ้เหี้ย
เออแหลกอีก
Match point.
กระตุกพอดีเลย
เออจังหวะมันมันพอดีพอดีไปไหมจังหวะพอดีพอดีไปไหม
กูมันก็บอกเฮียนัดเลยนัดเก็บ
เอ้ย
op นะแล้วยิงตัวหนึ่งมี นะอะไร
ดูไอสัตว์สี่สี่ bullet สี่ bullet สี่ kill อุ้ย
เต็มแพ้เลยกันสี่
ไปแล้วหนึ่ง
bullet อะ
อ่ะ อุ้ยไปแล้วหนึ่ง อ่ะมาดิมาดิ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เฮียก็มาดิ แมนเอาฮิวเป้า
เปลี่ยนวอลเอโบ
โอ้ยเอาหลังมาไอ้เฮียเอ้ยกูไม่น่าไปยืนฮิวแบบนั้นเลย
แล้วไข่เด้งกูออกมาเนี่ย
น้ำรอน้ำรอน้ำรอสองตัว น้ำรอสองตัวเลย
ไหนคนวางอ่ะแล้วมีคนตายไปคนหนึ่งละ
เออแล้วเฮียอะไรกันวะเนี่ย ตลาดปะเนี่ยกูอยู่ในตลาดปะเนี่ย อ่า
ไม่
วาวออฟให้วาวออฟให้วาวออฟให้
แอบหลังกล่องเลยแมน มามาเข้ามาแน่
โอ้โหแล้วกูลอยเป็นเฮียอะไรเลย
มันเข้าไปแล้วตรงนี้มันเข้าไปแล้ว
แมนหลังมึงแมนหลังมึง
สวยแมน
อ้า
อะไรอ่ะ
เล่นได้เล่นได้ใจเย็นใจเย็น
หมอกไฟคอนเฟิร์ม
หมอกแอบไว้หมอกแอบไว้หมอกแอบไว้
กระถาไฟหมอกกระถาไฟ
โอ้แล้วไม่เห็นนัดปืนที่อะไรทุเรศชิบหายเลย
เออ ได้อยู่ได้ อยู่
One enemy remaining.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมองสุดท้ายออกมามันไอ้นัทมันหามึงนัทมันหามึง
ใช่เหรอ
ใช่มันหามึง
ใช่ใช่ใช่
Last player standing.
เออ แล้วมึงเหลือเก้านัด
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไอ้เฮียจบเป้า
Attackers win.
เนี่ยแหละวิชาที่กูแฝงมาตั้งนานเพื่อเพื่อช็อตนี้ช็อตเดียว โอ้โห
หมอกเลี้ยงงูกูบอกเลยเลี้ยงหลังได้
<laughs> กูไม่เลี้ยงกูไม่เลี้ยงกูไม่ได้เลี้ยงเลยกูไม่เลี้ยงเลยครับอย่ามั่วอย่ามั่ว
ไม่ยิงด้วยไอ้เหี้ยเลี้ยงเป็นดง
ไม่ได้ไม่ยิงครับมันต้องมันไม่มีปืน